ฮัลโหล วันนี้ผมจะมาสอนการเขียนโปรแกรมโดยใช้ภาษา Java แล้วแบบเขียนโปรแกรมที่แบบมันไม่ใช่ตามหนังสืออะแบบหาโปรแกรมมันใช้ในชีวิตจริง ก็มาลองดูเลย อย่างของผมก็มีเล่นเกมมาเยอะอยู่ ก็ใช้โปรแกรมที่มันเกี่ยวกับเกมหน่อยแล้วกัน เข้าไปที่เอ่อ Battlefield สาม แล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึง เข้าไปที่ Start ทีนี้ผมจะเขียนโปรแกรมที่แบบไว้ใช้คำนวณตัวเนี้ย score per minute โดยใช้ค่าพวก score นะแล้วก็ time play เงี้ย โอเค ก็เริ่มกันเลย ผมจะเข้าเนี่ย Notepad ที่เปิดไว้แล้ว ก็เขียนไอ้นี่ก่อนเลย header ก่อนเลย public class battle field สาม แล้วก็เขียนในนะ public static void main เป็น header ก็จำไปแล้วกัน มันเขียนน่าจะทุกโค้ดที่เป็น Java จะมีตัวนี้หมดแหละ string arg ระวังนะตรง string เนี่ย s ตัวใหญ่นะ ไอตัว Java มันจะเป็นระบบที่เรียกว่า case sensitive อะคือตัวเล็กตัวใหญ่มันต่างกัน ทีนี้เราก็ต้องกำหนดตัวแปรก่อน ก็เป็นตัวเลขทั้งหมดเลย ส่วนใหญ่เราก็ใช้เนี่ย double แล้วกัน มันจะได้แบบครอบคลุมดิ double แล้วก็ตามด้วยชื่อ double นี่คือเป็นเออเป็นชื่อกลุ่มของตัวเลขอะเราก็ใส่ไปก่อนใช่ไหมจะเป็น double ก็จะเป็น int อะไรก็ได้พวกนั้น เอานี่ก่อนเลยแล้วกัน score เท่ากับแล้วก็เอา score มาเท่าไหร่ล้านสามเอานี้ออกก่อน ไม่รู้โปรแกรมอ่านได้ปะแล้วก็ต้องปิดด้วยนี่ semicolon ตลอดตอนจบประโยค ทีนี้เราก็กำหนดตัวเวลาก่อน double score เอ้ย double time เป็นอะไรดี hour แล้วกัน hour เท่ากับ เท่าไหร่สามสิบห้าชั่วโมงสี่สิบสองนาที ทีนี้ตรงนี้คือปัญหา ไอ้ตรงนี้มันจะเขียนทศนิยมยาก เพราะว่ามันจะเป็นเลขฐานหกสิบ ซึ่งปกติมันจะเป็นเลขไอ้นี่เต็มอย่างอื่นแทนใช่ปะก็เราก็เขียนเป็นชั่วโมงไปก่อนแล้วกันไม่มีอะไรสิบสองชั่วโมง แล้วก็ทีนี้เราก็แยกที่เป็นนาทีที่หลัง เราเขียนว่า double extra minute แล้วกัน ext extra excess ก็ได้ excess minute เท่ากับ อ๋อสามสิบห้าชั่วโมง กับ สี่สิบสอง นาที ทีนี้เราก็เปลี่ยนชั่วโมงข้างบนให้เป็นนาที ก็ทำได้โดยการกำหนดตัวแปรใหม่ขึ้นมา double เขียนว่าอะไรดี double minute เฉยๆก็ได้ mid min เท่ากับ อะไรดี hour แล้วกัน คูณ หกสิบ ทีนี้เราก็ได้ครบละ ทีนี้ก็หา average ได้เลย average ก็เป็น double เหมือนกันจริงๆ double average average นี่คือสกอร์ต่อนาทีนะ ก็เท่ากับสกอร์ทั้งหมด ส่วนด้วยเอ่อ minute บวกกับ excess minute สะกดถูกไหมนะ excess ทีนี้ไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีเห็นว่าสกอร์หารแล้วก็ min แล้วก็บวก excess minute อย่างเงี้ยถ้าเป็นโปรแกรม Java มันจะคำนวณคูณหารก่อนแล้วค่อยบวกลบที่หลัง เพราะฉะนั้นมันจะทำให้ค่าเราผิด เราก็ต้องใส่ไอ้นี่วงเล็บเข้าไป ให้มันให้บวกมันอยู่เป็นกลุ่มเดียวกัน จะได้ทำแยกกันกับไอ้หารข้างบน ทีนี้เราก็ต้องประกาศไอ้นี่ตัวต้อง print line ออกมาที่หลัง ก็เป็น system out print line เอาอะไรดี อันนี้คือถ้าใส่เครื่องหมาย quotation อย่างเงี้ย มันจะเป็นคำพูดที่แบบลอกมาเป๊ะๆเขียนลงมาใน ซี เอ็ม ดี เป๊ะๆเลย your score per minute is แล้วก็บวกไอตัว average มันจะได้เอาค่ามันมาใส่ แล้วก็ปิดชึบทีนี้ก็ยังไม่ต้องเช็คก็ได้ว่าโค้ดถูกหรือเปล่า ก็เดี๋ยวลองไปดูที่ ซี เอ็ม ดี เลย เพราะมันจะมันจะเตือนว่าถ้าเกิดโค้ดเราผิดหรืออะไรเงี้ย ทีนี้ก็ save as drive D แล้วกัน โฟลเดอร์ชื่อ Java แล้วไอ้ตรง file name เหมือนอย่างที่บอกเราต้องให้ชื่อตาม public class อย่างในที่นี้ก็คือ battlefield สาม แล้วก็ต้อง dot java ด้วย มันจะรู้ว่าเป็นอันนี้โค้ด Java แล้วก็เซฟปุ๊บ ทีนี้เราก็เช็คก่อนว่ามันเข้าหรือยัง เนี่ยเข้ามาละ ทีนี้เราก็เข้า ซี เอ็ม ดี โดยการกดเครื่องหมาย Windows แล้วก็ R เหมือนเดิมแล้วก็พิมพ์ ซี เอ็ม ดี ไป ทีนี้เราก็เปลี่ยนเปลี่ยนสีเล่นเหมือนเดิม คราวนี้สีแดงแล้วกัน เท่ดิ แล้วก็เหมือนเดิมนะ D เข้า Drive D แล้ว cd slash ชื่อโฟลเดอร์เหมือนเดิม ทีนี้ก็ compile javac เว้น ชื่อว่าอะไรนะ battlefield สาม java โอเค compile เสร็จปุ๊บ เราก็สั่งให้มันเปิดโปรแกรมโดยการเขียนว่า java แล้วก็ชื่อไฟล์ battlefield ตอนนี้ชื่อไฟล์อันใหม่มันจะเป็น battlefield สาม class ซึ่งมัน binary code เราก็ไม่ต้อง java มาละ โอเค ทีนี้มันก็จะบอก your score per minute is ตามนั้น แล้วก็ average ค่าที่คำนวณได้ก็ที่เราใส่ตัวแปรแบบหกสามหกจุดศูนย์อะไรนะ อ้าว มันไม่ตรงกับในเว็บอะในเว็บหกสามห้า มันหลอกนี่หว่า ลดคะแนนเรา ช่างมันเถอะ โอเคก็เอาไปนว่าก็เท่านั้นละหวัดดี